สวัสดีครับ สี่ร้อยยี่สิบแปด วันสงครามยูเครน วันนี้แอดมินดูข่าวต่างประเทศตั้งแต่เช้า เรื่องที่น่าสนใจคือสถานการณ์ในบาร์กมุดดูเหมือนไม่ได้ดั่งใจรัสเซียนะครับ โดยเฉพาะกับแวกเนอร์ โดนยูเครนนี่สวนกลับแบบจังๆ และตอนนี้ยูเครนนี้เตรียมโต้กลับในเมืองบาร์กมุด นี่คือข่าวที่ออกมานะครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมีภาพยูเครนจัดการแวกเนอร์ในบาร์กมุด ทำให้แวกเนอร์ต้องล่าถอย พอแวกเนอร์พลาดท่าแล้วครับ ก็จะหาเหตุผลมาอ้าง ครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ โดยผู้นำแวกเนอร์อย่างเยฟกินีพีโกซินกล่าวว่าที่แวกเนอร์พลาดท่าเป็นเพราะกองทัพรัสเซียไม่ส่งอาวุธให้ทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับกองทัพรัสเซียก็ส่งพลร่มเข้ามาช่วยแวกเนอร์แล้วการที่แวกเนอร์บอกว่าขาดอาวุธอันนี้มันก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่ายูเครนเนี่ยสามารถทำลายคลังอาวุธของแวกเนอร์ได้หลายแห่งทำให้แวกเนอร์ไม่มีกระสุนก็เป็นไปได้การที่ผู้นำแวกเนอร์ออกมาพูดว่ากองทัพรัสเซียไม่ส่งอาวุธให้ก็เป็นการอ้างเหตุผลนะครับว่าทำไมยังยึดบาร์กมุดนี้ไม่ได้อีกเรื่องคือต้องการฟ้องปูตินไปในตัวด้วยมันครบสูตรของเขาแล้วครับทำร้ายน้องฟ้องนายขายเพื่อนดูจากรูปการแบบนี้สถานการณ์รัสเซียไม่ดีในบาร์กมุดต้องดูว่ายูเครนจะโต้อย่างไรในบาร์กมุดอันนี้สื่อต่างประเทศบอกว่ายูเครนนี่เตรียมตัวแล้วแล้วครับในขณะที่ผู้นำแวกเนอร์คาดว่ายูเครนจะเริ่มโต้กลับหลังวันที่สองพฤษภาคมหกหกดูท่าทางแล้วผู้นำแวกเนอร์เนี่ยเป็นกังวลไม่น้อยนะครับ ตอนนี้ทางยูเครนก็มีการนำระบบ Patriot ไปติดตั้งแล้วเรียบร้อยจริงๆเรื่อง Patriot มีข่าวมานานแล้วนะครับแต่รอให้ทหารยูเครนนี่ฝึกใช้งานก่อนเท่านั้นตอนนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วสร้างความอุ่นใจให้กับยูเครนนี่พอสมควรเราก็ไม่รู้ว่ายูเครนเอา Patriot ไปไว้ตรงไหนบ้างแต่มันก็ปิดโอกาสในการใช้เครื่องบินของรัสเซียนี่มากขึ้นในสงครามยูเครนนะครับรัสเซียใช้เครื่องบินได้น้อยนี่อยู่แล้วยิ่งยูเครนได้ระบบป้องกันมาเพิ่มมันก็สร้างความยากให้กับรัสเซียนี่ขึ้นไปอีกนี่ยังไม่รวมระบบป้องกันระยะใกล้อีกมากมายที่ส่งให้กับยูเครนนะครับจะเรียกว่าตอนนี้แรงกระเพื่อมของยูเครนแรงกว่าของรัสเซียทุกคนก็จับตามองไปที่การโต้กลับของยูเครนในอีกไม่นานนี้ว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับ ในสงครามยูเครนมีการยึดอาวุธของรัสเซียได้มากมายแน่นอนว่ายูเครนก็ใช้อาวุธของโซเวียตมาก่อนวิธีการใช้งานแทบไม่ต้องอ่านคู่มือยึดได้ปุ๊บใช้งานได้เลยอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นรถถังรถหุ้มเกราะมีข้อมูลจากกลาโหมของอังกฤษว่ายูเครนเนี่ยยึดรถถังของรัสเซียได้สี่ร้อยสี่สิบคันรถยานเกราะประมาณหกร้อยห้าสิบคันและตอนนี้อาวุธที่ยูเครนยึดได้เนี่ยถูกนำมาใช้งานในกองทัพยูเครนแล้วนะครับมีการจัดระเบียบใหม่ในกองทัพและก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ยูเครนนี้ยึดได้ก็คือจรวดหลายลำกล้องทอร์นาโด จี อันนี้เป็นรุ่นใหม่ของรัสเซียนะครับที่พัฒนามาแทน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ทอร์นาโด จี มีท่อยิง สี่สิบ ท่อสามารถปรับมุมการยิงได้และก็นำทางโดยใช้ระบบนำทางโกนัสของรัสเซียนะครับมีความแม่นยำกว่าเดิมมีระยะ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรแน่นอนว่าเป็นอาวุธเทพของรัสเซียเขาแล้วครับยูเครนไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยส่งคืนไปให้กับรัสเซียโดยการยิงจรวดทอร์นาโด จี คืนไปให้นะครับเรียกว่าดาบนั้นคืนสนองอาวุธรัสเซียทำลายรัสเซียมันสมควรแล้วก็ไม่ทราบว่ายูเครนเนี่ยส่งคืนไปในเมืองใดนะครับ แต่รัสเซียก็รายงานว่าสามารถสกัดการโจมตีจากยูเครนได้สามครั้งในซาปอริเซีย รัสเซียอ้างว่าระบบป้องกันบุกสามารถทำลายขีปนาวุธไฮมาร์สได้เก้าลูก และทางรัสเซียสามารถจัดการปืนใหญ่ของยูเครนได้ด้วยปืนใหญ่ของรัสเซียนะครับ ไม่รู้ว่าบุกของรัสเซียเนี่ยสกัดจะเป็นทอร์นาโดจีของตัวเองนี้หรือเปล่า รัสเซียไม่ค่อยจะแยกแยะซะด้วยนะครับ เราจะเห็นว่ายูเครนเนี่ยเริ่มทะลวงมาทางซาปอริเซีย ทางบาร์กมุตก็รอตีโต้ หรือว่ายูเครนเนี่ยจะเริ่มการตีโต้ครั้งใหญ่นี้ไปแล้ว จะบุกทางไหนอย่างไร ตอนนี้รัสเซียเช็คข่าวกันน่าดูนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะมีผลอะไร เพราะรัสเซียคงทำอะไรได้ไม่มากไปกว่านี้แล้ว เราต้องรอดูต่อไปนะครับ แต่ยูเครนได้อาวุธมาเยอะมาก ยึดจากรัสเซียไปก็เยอะ เราไปมองแค่สหรัฐอเมริกากับอังกฤษที่ส่งอาวุธให้กับยูเครนว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าลืมนึกถึงรัสเซียนะครับ ที่ส่งอาวุธให้กับยูเครนไม่ได้น้อยหน้าเลยทีเดียวนะครับ